สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ สิพาพี่น้องนะครับ มาชมประดู่ป่านะครับไม้ป่ายืนต้นนะครับ ที่ปลูกนะครับ ระยะการปลูกนะครับ สองคูณสองเมตรนะครับ อายุ เจ็ดปีนะครับผม เรื่องความใหญ่ของเขาครับ เจ็ดปีครับผม ก็มีต้นน้อยต้นใหญ่ครับ <coughs> ต้นนี้ครับต้นใหญ่ครับผม งามบ่ครับพี่น้อง ปลูกตั้งปีสองพันห้าร้อยหกสิบครับ พี่น้องว่า ต้นซ้ำนี่เนี่ยใส่ได้บ่ครับ เจ็ดปีครับผม กับมีไผ่นะครับไผ่สร้างนวลนะครับเป็นไผ่ป่านะครับปลูกไว้สองต้นนะครับ <coughs> แล้วก็มียางนาครับผม ยางนาปลูกไว้ริมรั้วครับผม เจ็ดปีนะครับ แต่ว่าต้นนี้ใหญ่ที่สุดครับผม <coughs> เรื่องความใหญ่ของเขาครับ ให้เป็นแนวทางนะครับ พี่น้องเป็นแนวทางว่า ปลูกต้นไม้นะครับ เฮาจะปลูกที่หรือจะปลูกห้างนะครับ แต่ซ้ำนี่เจ็ดปีนี่ก็ถือว่าโตครับต้นนี้ครับ แต่ว่าอีกฝั่งนี้นะครับ ถึงว่าบ่โตปานใดครับผม ครับนี่กับประมาณถ้าเป็นแปลงนั่นนะครับ ของผมสามปีกับประมาณนี้แหละครับ ลำต้นซ้ำนี่แหละครับแต่ว่าห่างบ่สูงครับผมบ่สูงซ้ำนี่ครับ ปลูกระยะสี่คูณสี่ครับผม แต่ว่าต้นนี้นะเกิดธรรมชาติครับบ่รู้ว่าจักปีแล้วครับ ต้นใหญ่ครับ ยาวอาดลาดครับ ผมจะปลูกเป็นโซนนะครับ จะเป็นโซนนี้ก็จะเป็นพะยุงนะครับ โซนนี้จะเป็นต้นพะยุงนะครับ ปลูกสองคูณสองเมตรเทือนครับผม อายุเจ็ดปีคือกันครับ บ่มีความรู้ครับปลูกแรกๆครับถ้ามีความรู้ก็สิปลูกสลับกันอยู่ครับเอาประดู่พะยุงนะครับ ปลูกสลับกันครับผม ถ้าเฮาปลูกสลับแล้วเฮาก็สิ ต้นไม้ครับเห็นเพิ่นว่าบ่กินใบของเจ้าของนะครับ ก็คือให้เขากินใบของต้นอื่นนะครับผม ต้นกระชายนะครับ กระชายในสวนป่านะครับผม อยากกินขนมจีนก็มาขุดเอาครับ <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งโซนสามปีครับ หกหกครับพี่น้อง บ่มีเวลามัน เอาหญ้าออกครับ อันนี้ผมปลูกหญ้าเนเปียไว้ครับ หญ้าเนเปียไว้ให้ เป็นอาหารสัตว์นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตะไคร่นะครับ โซนนี้อายุสามปีครับผมต้นพะยุงครับ พระท่านตัดแต่งกิ่งครับ ถ้าตัดก็สิเอากิ่งนี้ออกครับ ให้เหลือกิ่งนี้ครับผม ประดูนะครับสามปีครับผม ประดูนะครับสามปี ผมจะปลูกเป็นทิวแถวนะครับ แถวนี้ก็สิเป็น ประดูนะครับยาวไปเลยครับผม แต่ว่าแถวนี้ก็สิเป็นพายุงนะครับ พายุง ต้นนี้ต้นใหญ่ครับประมาณหกเมตรครับผมห้าหกเมตรครับ อันนี้ก็สิเป็นพายุงนะครับพายุงนะครับ พายุงนะครับ ระยะการปลูกสี่คูณสี่ครับผม อันนี้ประดูนะครับ มาพะยุงนี่สี่เมตรนะครับ จากต้นนี้ มาพะยุงต้นนี้ก็สี่เมตรนะครับ จากต้นนี้ไปหาประดูต้นนี้ก็ สี่เมตรนะครับ ประดูต้นนี้นะครับ มาประดูต้นนี้ก็ สี่เมตรนะครับ สลับกันไปครับผม มีสองต้นนี่แหละครับ งามกว่าหมู่ครับผม ต้นนี้ให้ความตรงครับพะยุงครับ พะยุงนะครับพะยุงสามปีนะครับ ต้นนี้ก็ประมาณ หกเมตรนะครับ หกถึงเจ็ดเมตรนะครับ บ่น่าเสียครับสามปีนะครับ ต้นนี้นะ ต้นนี้ใหญ่สุดครับต้นนี้จะอ้วนครับ นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งรอบนอกครับ <coughs> ความสูงของเขาครับ ต้นนี้ครับประมาณแปดถึงเก้าเมตรครับ อุดมสมบูรณ์ครับต้นนี้ครับ เป็นบางต้นนะครับ บัดนี้อีกโซนหนึ่งครับ โซนนี้เป็น ยางหน้านะครับ ยางหน้านี่เจ็ดปีครับผม เจ็ดปี ได้ประมาณนะครับ ประมาณสามเมตรนะครับสามถึงสี่เมตรนะครับ แต่ส่วนมากเป็นสามเมตรนะครับ ยางนาสวนของผมนี่ ใหญ่ซ่าครับพี่น้อง ปลูกสลับกันกับต้นประดู่นะครับ เห็ด เห็ดออกปะน้อครับผม ต้นนี้ต้นใหญ่สุดครับ เจ็ดปี นี่แหละครับยางนาที่ใหญ่ที่สุดในสวนผมเจ็ดปี ได้ซ้ำนี่แหละครับประมาณ สี่เมตรนะครับ ครับลำต้น